จิรัฏฐ์ซวยแล้วคุxแน่ โชว์เอกสารปลอม สำหรับกรณีของนายจิรัฏฐ์นะคะ ตรวจสอบพบว่าไม่มีต้นขั้วใบสด43 ที่ตรงกับของนายจิรัฏฐ์นะคะ แล้วก็ในช่วงที่นายจิรัฏฐ์เนี่ยถูกเรียกให้มารายงานตัวเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกกองทหารประจำการค่ะ ก็ได้มีการใช้ชื่อว่านายนวรินทร์ทองสุวรรณค่ะ แต่ว่าในใบสด43 นะคะ ที่เขาได้นำมาโชว์สื่อเนี่ยดันเป็นชื่อนายจิรัฏฐ์ค่ะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้มีการนำข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ โดยมีการเปิดเผยออกมานะคะว่ามีนักข่าวสายทหารชื่อดังท่านหนึ่งค่ะ ได้มีการให้ข้อมูลที่น่าสนใจเอาไว้นะคะ บอกว่ามีรายงานว่าทางหน่วยบัญชาการรักษาดินแดงตั้งข้อสังเกตว่าขั้นตอนที่นายจิรัฏฐ์ชี้แจงหลังไม่มารายงานตัวตามหมายเรียกแล้ว ระบุว่าติดเรียนแล้วต้องมาในวันรุ่งขึ้น แล้วก็เสียค่าปรับจนได้ใบสด43 มานั้นนะคะ พบว่าไม่ใช่ขั้นตอนของการตรวจเลือกทหารนะคะ เพราะว่าถ้าหากไม่มารายงานตัวแล้วก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอเนี่ยและไม่ได้เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ก็จะต้องเข้าเป็นทหารในการตรวจเลือกปีถัดไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องจับใบดำใบแดงอีก อีกทั้งเอกสารที่นายจิรัฏฐ์นำมาแสดงนะคะ นอกจากจะพบว่าไม่ใช่เอกสารที่ทางราชการออกให้แล้วนะคะ และถือว่าเข้าข่ายความผิด แม้ว่าคดีหนีทหารเนี่ยจะหมดอายุความแล้วก็ตามค่ะ จากกรณีเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะ ที่ได้มีการโพสต์ข้อความว่านายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสจากพรรคก้าวไกลเนี่ยหนีทหารนะคะ หลังจากที่นายจิรัฏฐ์เนี่ยได้มีการออกมาโหนปมคลิปทหารมีไว้ทำไมนะคะ ของยูทูบเบอร์แล้วก็นักแสดงสาวจากช่องพิกพลอยทาง YouTube ค่ะ ต่อมานายจิรัฏฐ์นะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวค่ะ ผ่านรายการในเครือมติชนนะคะ บอกว่าตนเนี่ยไม่ได้หนีทหาร พร้อมกับแสดงเอกสารซึ่งเป็นใบสด43 แล้วก็ได้มีการบอกถึงสาเหตุที่เพิ่งออกมาชี้แจงด้วยนะคะ โดยบอกว่าเพิ่งหาเอกสารเจอที่บ้านของคุณแม่ อีกทั้งก็ยังได้มีการกล่าวด้วยค่ะว่าคดีนี้เนี่ยหมดอายุความไปตอนอายุ 30 ปีแล้วด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็มีภาพที่นายจิรัฏฐ์เนี่ยยืนถือใบสด43 โชว์แล้วก็มีการถูกเผยแพร่ออกมาทางโลกออนไลน์ทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนระอุบนโลกออนไลน์ค่ะ เนื่องจากว่าใบสด43 ที่นายจิรัฏฐ์นำมาโชว์นี้นะคะ ไม่มีลายเซ็นของเจ้าพนักงาน อีกทั้งยังไม่มีการปั๊มลายนิ้วมืออีกด้วยนะคะทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ว่าใบสด43 ที่นายจิรัฏฐ์นำออกมาโชว์เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นของจริงหรือไม่ ต่อมาค่ะทำให้เพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีนี้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ กระทั่งในวันที่ 26 มกราคม 2567 ที่รัฐสภานะคะ แนวร่วมกลุ่มวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรค่ะ ซึ่งนำโดยนายแทนคุณจิตอิสระนะคะ รวมไปถึงนายนิยมนพรัตน์นะคะ หรือว่า K3 ถุย และนายทันกวินนะคะ หรือว่าอาจารย์ทันเนี่ยก็ได้มีการไปยื่นร้องเรียนถึงประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร เรื่องขอให้ตรวจสอบนายจิรัฏฐ์กรณีที่ไม่ได้รับการตรวจเลือกคัดเลือกทหารหรือว่าหนีทหารหรือไม่ ต่อมาค่ะนายจิรัฏฐ์ค่ะก็ได้มีการออกมายืนยันอีกครั้งนะคะว่าใบที่ตนนำไปแสดงเนี่ยเป็นของจริงจริงๆพร้อมบอกว่าถ้าอยากตรวจสอบเอกสารว่าเป็นของจริงหรือไม่ขนาดนั้น ก็ให้เป็นหน้าที่ของราชการค่ะ และต่อมาค่ะเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความว่าทุกคนคะวันนี้แนวร่วมเพจได้ยื่นสอบใบสด43ของสสจิรัฏฐ์พรรคก้าวไกลว่าได้มาอย่างไรและถูกต้องหรือไม่ด้านผบ.นรด.เตรียมแถลงและเปิดที่มาของใบสดของสสดังกล่าวภายใน 1-2 วันนี้ค่ะอีกทั้งก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสื่อข่าวสายทหารชื่อดังค่ะได้มีการออกมาโพสต์ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเอาไว้ด้วยนะคะโดยบอกว่าสัญญาณไฟเขียวฟันจิรัฏฐ์สสก้าวไกลปมใช้สด43ปลอมผบ.นรด.ชี้ไม่ใช่เอกสารที่ทางราชการออกให้ชี้ผิดขั้นตอนไม่มารายงานตัวต้องถูกจับไปเป็นทหารในปีถัดไปเลยแม้หมดอายุความหนีทหารแต่เอกสารสด43ชัดเจนผบ.ไม่ได้ออกให้ทางด้านพลโททวีภูริมสาครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดงวงเล็บผบ.นรด.เตรียมแถลงข่าวหลังจากเกิดประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงเกี่ยวกับการได้มาซึ่งสด43ของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณและมีการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบโดยมีรายงานว่าทางหน่วยบัญชาการรักษาดินแดงวงเล็บนรด.ตั้งข้อสังเกตว่าขั้นตอนที่นายจิรัฏฐ์ชี้แจงหลังไม่มารายงานตัวตามหมายเรียกแล้วระบุว่าติดเรียนและต้องมาในวันรุ่งขึ้นแล้วเสียค่าปรับจนได้ใบสด43มานั้นพบว่าไม่ใช่ขั้นตอนของการตรวจเลือกทหารเพราะหากไม่มารายงานตัวแล้วไม่มีเหตุผลเพียงพอและไม่ได้เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารก็จะต้องเข้าเป็นทหารในการตรวจเลือกปีถัดไปเลยโดยไม่ต้องจับใบดำใบแดงอีกครั้งอีกทั้งเอกสารที่นายจิรัฏฐ์นำมาแสดงนั้นจากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่เอกสารที่ทางราชการออกให้และถือว่าเข้าข่ายความผิดแม้ว่าคดีความทางทหารจะหมดอายุความแล้วก็ตามต่อมาค่ะแหล่งข่าวจากกองทัพบกนะคะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะว่าการตรวจสอบใบสด43ของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสจากจังหวัดฉะเชิงเทราจากพรรคก้าวไกลนะคะว่าการได้มาของใบสด43ของชายไทยจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารหากจับได้ใบดำทางคณะกรรมการตรวจเลือกจะออกใบสด43ให้สำหรับกรณีของนายจิรัฏฐ์ตรวจสอบพบว่าไม่มีต้นขั้วใบสด43ที่ตรงกับของนายจิรัฏฐ์และในช่วงที่นายจิรัฏฐ์เนี่ยถูกเรียกให้มารายงานตัวเข้ารับการเลือกทหารกองประจำการก็ได้ใช้ชื่อว่านายนวรินทร์ทองสุวรรณแต่ว่าในใบสด43ที่เขานำมาโชว์สื่อเนี่ยกลับเป็นชื่อว่านายจิรัฏฐ์นั่นเองค่ะอีกทั้งแหล่งข่าวกองทัพบกนะคะก็ยังได้มีการระบุข้อความเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าหากมีการเปลี่ยนชื่อภายหลังเนี่ยต้องนำใบเปลี่ยนชื่อจากที่ว่าการอำเภอหรือว่าเขตมาแสดงต่อสัสดีเพื่อเปลี่ยนชื่อให้ตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะออกใบสด43เนื่องจากหากลงชื่อในใบสด43ไปแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะการแถลงข่าวของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดงวงเล็บนรด.ในช่วงเย็นของวันนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะตอบโต้ฝ่ายการเมืองแต่เป็นการชี้แจงการได้มาของใบสด43ของชายไทยในกระบวนการที่ถูกต้องเป็นอย่างไร และล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีนี้ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ทางเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดค่ะคุณผู้ชม บอกว่าทุกคนคะ เมื่อความจริงปรากฏจนสิ้นข้อสงสัย ว่านายจิรัฏฐ์ก้าวไกลหนีทหาร และแสดงสด43 ที่ไม่ได้ออกจากกองทัพ วงเล็บสดเถื่อน สถานีถัดไปปปชค่ะ #ยื่นถอดถอน